ที่นี่รับแต่รถใหญ่ๆเนาะ
ครับส่วนมากก็รับนะครับ
เพราะว่าผ่านทีไรก็จะเป็นรถใหญ่ๆทั้งนั้นเมื่อเช้านี้พี่ก็ผ่านมานะ เห็นรถคันใหญ่กว่าพี่อีกอะ ใช่ไหมพ่อรถเมื่อเช้ารถอะไรสอง
ใช่ โอ้ยคนรับรถบิ๊กๆนั่นแหละ พอดูยางเลยโน่น
เออ
มีกลิ่นออกมาครับ เรียกว่า ปะแบบนึ่งปะนึ่ง ใช้เวลาใช้ความร้อน พอให้ยางมันละลายติดเนื้อ
อืม พี่แฟนเนี่ย
อ่า นี่เลย เป็นไฟฟ้าเหรือหรือเป็นอะไร
ใช่ครับเป็นไฟฟ้า
อ๋อ อ๋อที่เขาเรียกปะนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ครับปะไอติมมันไม่ค่อยอยู่พี่มันจะเป็นร้อยดูด
เหรอ
ผมก็เลยปล่อย
เรา
ไม่เอาเลย มันไม่ค่อยอยู่ครับ
อ๋อ
มันร้อนมันดันออกด้วยครับ
แต่ปะงี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาปะอย่างนี้กันหมดแล้วมั้ง
ใช่ครับ
อ๋อ เรายางไปแปะ หรือว่ากาว
เอา เอายางดิบ แปะแล้วก็ให้ใช้ความร้อนมาละลายลงไปเลยพี่
อ๋อ อ๋อเฮ้ย อันนี้ช่างเก่าช่างเก่ <laughs> สืบทอดมา สักเหล็ก
<laughs> เขาบอก สามสี่ปีอ่ะ
อืม อ๋อ
ผมจำไม่ได้แล้วผมว่าโอ้โหลูกค้าเยอะจัด
เหรอโอ้ แล้วราคาเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยกว่าบาทพี่
แล้วก็บาทโอ้สบาย
ครับ เอาแค่เอาเอาแค่นี้พอ
ไอ้เคมไอ้เคมประกันเนาะแม่ประกันมันก็บ้าบอน้อยเราไม่อยากจะนั่น
ใช่พี่ มันมันมันไม่ค่อยให้หรอก
ก็หน้ายางมันติดถนนนะมันก็ต้องโดนหน้ายางมันไม่ใช่ว่า ขอบยางรับประกันแต่ขอบยาง ยอด
มันจะต้องมีระยะเวลา เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เออ
โอ
เนี่ย
้
มันจะสนิทอะไรพี่เห็นไหมนะ
โอ้ เออเออเออ
เนี่ยมันจะสนิทไปอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
เออ อยู่นานเลยใช่ไหมครับเนี่ยเนาะ
ครับ
วิ่งลืมเลยเนาะ
ลืมเลยพี่
เที่ยวลง YouTube <laughs> ลงอัพลง YouTube บ้างเลย นี่เช็ครั่วใช่ไหม
ครับต้องเช็คทุกรอบพี่
<laughs> เออ
ต้องไปเก่งนะ
เออเช็ครั่วเช็ครั่ว เหมือน มีฝ่ายยางมอไซค์อะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
มันมีในคลิปอะเนาะที่เราเห็นอะ
เพื่อนพี่อ่ะ ของพี่จันไง
เหรอ
ไปใส่ไอ้นี้มาแล้วแล้วใส่ที่ศูนย์ด้วยนะพอใส่ตีนไปอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยดีนะไม่ไปพลิกไม่คว่ำเนาะ
ผมผ่านจมทุกตัวพี่น็อตอ่ะ
โอเคแล้วเรียบร้อย
ครับ
เช็คบิล เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบพี่
ร้อยยี่สิบโอ้โหถูกมากเลย
ครับ ครับ
เออบ้านนอกราคาบ้านนอกแล้วอะ
ครับ
เออถ้าในเมืองเท่าไหร่เนี่ย
ครับในเมืองก็
รอหมดแล้วมั้ง
สองกว่าตรงนี้ข้างหน้าก็สองกว่าแล้วพี่
สองกว่าเนาะ เหรอเออ
เหรอ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ช่างคนบ้านเราคนจากเด็กพิจิตรครับขอบคุณมาก
ครับ ครับขอบคุณครับ